วันนี้เราไปไหนนะ
ลูกแก้ว
รูแก้ว
Please take exit 6 on
ไกลมากติดออสเตรียครับพี่น้องวันนี้เราวันนี้ไปไกล
ไปสุดของประเทศ
ขับรถประมาณ 15 นาที ลูกค้าสั่งเราก็ต้องส่ง เพราะ วันนี้ X3 พาตลอนอีกแล้วครับ พาตลอน
เรือจมใต้
เที่ยวอีกแล้วสแลนด์เพื่อจะไปรูแกลที่ ประเทศลิกเทนสไตน์
Now turn left.
ตอนนี้เลี้ยวไปรูแกล วันนี้ให้ดูแม่น้ำไรครับ โอ้วันนี้แม่น้ำ
ไม่ขึ้น
สะอาดมาก น้ำน้อย รูแกล นี่ครับ รูแกล ด้านขวาไปวาดุดกับเบนเดนแต่นี่เราไปรูแกล
Please turn left in 100 meters.
อีกครึ่ง กิโลก็ถึงแล้วนะครับ แป๊บเดียว แต่เราขับทางด่วนนะ เหยียบมา120
เราต้องวิ่งข้ามประเทศ
Now turn left.
ข้ามประเทศเรดเบงโกจัดให้ครับ ส่งข้ามประเทศ คุณสั่งมาเราส่งให้ ในนามเรดแบงโก หิวที่ไหนเราไปถึงที่นั่น
Please turn right in 200 meters.
นี่ครับ เมืองเขาเล็กๆมันคนละทางนะเพราะนี่เราออกสายนี่เลยอะ
มันใกล้กว่าเชลเบิร์กเนี่ย
เราออกสายนอกเลย แล้วมันติดอยู่กับแม่น้ำไร เลี้ยวขวา อีก 200 เมตร นี่ครับ ประเทศเขาก็สะอาดสะอาด
Caution, restricted access.
โอ้ ชมรอบเมืองเขาครับ สวยมาก ถึงแล้วครับพี่น้องมาชมโรงแก้วครับ สวยไปอีกแบบนึง แก้วสวิตเซอร์แลนด์ในนี่ลิกเทนสไตน์ตอนนี้เราต้อง ออกไปสวิตเซอร์แลนด์เพื่อจะไปทางมอเตอร์เวย์ กลับลิกเทนสไตน์ ได้บรรยากาศสวยมากพี่ ตอนนี้กลับแล้วนะครับ ก่อนกลับก็ต้องเก็บภาพมาอีก สวยๆ ข้างหน้านู้นเป็นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ส่วนข้างหลังเราก็เป็นลิกเทนสไตน์ แต่เราไม่มี
Please turn left in 200 meters
เขาเรียกว่ามอเตอร์เวย์ที่นี่เป็นของตัวเองลิกเทนสไตน์เลยต้องใช้สวิตเซอร์แลนด์ ก็ต้องไปสวิตเซอร์แลนด์ขับแป๊บเดียวครับ
เราออกซ้าย
Now turn left.
เราสักกระเด็นออกขวาออกซ้าย
ตอนนี้หาทางออกเพื่อจะไป ทางด่วน
Please turn left in 200 meters.
นี่ไง
ทางไปขัว
Now turn left.
กำลังจะออก ทางไป ขัว เพื่อจะไปสวิตเซอร์แลนด์ ครับ เจอทางด่วนเรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันครับ เมืองฮักของ สวิตเซอร์แลนด์ครับ ต่อไปก็เป็นบุก นี่ครับ จะเป็น ศูนย์ช้อปปิ้ง แต่ตอนนี้ก็รู้สึกจะปิดทุกอย่างเลย วันนี้ได้ชมวิว ชมภูเขา หิมะ แล้วก็แม่น้ำ
มาบูน
ครบวงจรเลย ฝั่งซ้ายนู่นจะเป็นราบูนของลิกเตนสไตน์ขวาจะเป็น สวิตเซอร์แลนด์ แม่น้ำอยู่ระหว่างกลาง ไปเลยครับสาดส่องมาที่ ต้นไม้ กลายเป็นสีทองเลย ตัดกับภูเขาสีน้ำเงิน ทางด่วนก็มี แมงมอเตอร์ไซค์ ที่นี่ขับได้ครับไม่มีปัญหา
เขาแค่เสียค่าทาง
กำจัดขยะนะครับที่นี่ ประเทศลิกเตนสไตน์ก็มาส่งที่นี่ครับ แยกขยะแล้วก็เผาดูสิครับ สะอาด ควันจะไม่ดำเลยควันขาว ของอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นี่ครับเมืองบุก กับประเทศลิกเตนสไตน์ด้านซ้าย ลิกเตนสไตน์ก็ต้องออกมอเตอร์เวย์ที่ เซเวเลน แต่เราไม่เข้าเซเวเลนเราเข้าลิกเตนสไตน์เลย
ไม่เร็ว
ผ่านปั๊มน้ำมัน เป็นข้างทาง
โล่งมากรถไม่มีเลย
เงียบสนิท
เงียบสนิท
Please take exit 9 on the right.
เวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับ แต่ว่า
สว่างมาก
ยังสว่างสวยงามเลยครับ ว่า
Now take the
นะครับ จาก ตอนนี้ออกจาก ทางด่วน เพื่อจะเข้าไปวาดุซ ลิกเตนสไตน์
Now keep left.
โอ้แต่สวยมาก สวยจริงๆ
สีเขียวเริ่มกลับคืนมาแล้ว ตอนนี้แห้งเดี๋ยวนี้เริ่มจะเป็นสีเขียว
นี่ครับต้องเลี้ยวออกในสวิตเซอร์แลนด์ก่อน นี่กรัม
In 200 meters, you will have reached your destination. Your destination is on the right. You have reached your destination.
อันนี้น่าจะเป็น 230 ที่สั่งเซตไว้
โอเรนเฮาส์ กัมปริน ถึงแล้วครับพี่น้อง